พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ฉลองนักบุญลูกาผู้นิพนธ์พระวรสาร บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่สองบทที่สี่ ข้อ สิบถึงสิบเจ็ด ลูกที่รักยิ่ง เดมาสละทิ้งข้าพเจ้าไปแล้วเพราะเขารักโลกนี้ และไปที่เมืองเทสโลนิกา ส่วนเครสเซนไปยังแคว้นกาลาเทีย และทิตัสไปยังแคว้นดัลมาเทีย เหลือเพียงลูกาที่ยังอยู่กับข้าพเจ้า จงพามาระโกไปกับท่านด้วยเพราะเขามีประโยชน์สำหรับข้าพเจ้า ในการปฏิบัติศาสนบริการ ข้าพเจ้าส่งทีคิกัสไปยังเมืองเอเฟซัส เมื่อท่านจะไป จงนำเสื้อคลุมที่ข้าพเจ้าทิ้งไว้กับคารปัสที่เมืองโทรอัสติดไปด้วย รวมทั้งม้วนหนังสือ โดยเฉพาะม้วนที่ทำด้วยหนังสัตว์อเล็กซานเดอร์ช่างทองแดงทำร้ายข้าพเจ้าไว้มาก องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตอบแทนเขาตามการกระทำของเขา จงระวังเขาด้วย เพราะเขาต่อต้านคำพูดของข้าพเจ้าอย่างมาก การสู้คดีครั้งแรกของข้าพเจ้า ไม่มีใครเป็นพยานให้ข้าพเจ้าเลย ทุกคนละทิ้งข้าพเจ้าไปหมด ขออย่าให้พวกเขาถูกลงโทษเลย มีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงยืนอยู่เคียงข้าง และประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า เพื่อการประกาศข่าวดีจะได้สำเร็จไปโดยทางข้าพเจ้า และคนต่างชาติทั้งหลายจะได้ฟังข่าวดี ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงถูกฉุดให้พ้นจากปากสิงโตมาได้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่สิบ ข้อหนึ่งถึงเก้า เวลานั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแต่งตั้งศิษย์อีกเจ็ดสิบสองคน และทรงส่งเขาล่วงหน้าพระองค์เป็นคู่คู่ ไปทุกตำบลทุกเมืองที่พระองค์จะเสด็จ พระองค์ตรัสกับเขาว่า ข้าวที่จะเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด จงไปเถิด เราส่งท่านทั้งหลายไป ดุจลูกแกะในฝูงสุนัขป่า อย่านำถุงเงิน ย่ามหรือรองเท้าไปด้วย อย่าเสียเวลาทักทายผู้ใดตามทาง เมื่อท่านเข้าบ้านใดจงกล่าวก่อนว่า สันติสุขจงมีแก่บ้านนี้เถิด ถ้ามีผู้สมควรจะรับสันติสุขอยู่ที่นั่น สันติสุขของท่านจะอยู่กับเขา มิฉะนั้น สันติสุขของท่านจะกลับมาอยู่กับท่านอีก จงพักอาศัยในบ้านนั้น กินและดื่มของที่เขาจะนำมาให้ เพราะว่าคนงานสมควรที่จะได้รับค่าจ้างของตน อย่าเข้าบ้านนี้ออกบ้านโน้น เมื่อท่านเข้าไปในเมืองใดและเขาต้อนรับท่าน จงกินของที่เขาจะนำมาตั้งให้ จงรักษาผู้เจ็บป่วยในเมืองนั้นและบอกเขาว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้ท่านทั้งหลายแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัสธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ในวันฉลองนบุญลูกาเราได้ฟังข้อความในจดหมายของนบุญเปาโล ที่เขียนถึงธรรมทูตที่เขาไว้วางใจก็คือทิโมธี เปาโลได้ระบายความในใจว่า ไม่มีใครเดินทางร่วมกับเขาเลยยกเว้นลูกา เรื่องราวของลูกาในการเดินทางของเปาโลปรากฏอยู่ในหนังสือกิจการอัครสาวก ลูกาจนถึงกิจการบทที่สิบหกข้อสิบ ลูกายังอยู่นอกฉาก เขียนในรูปแบบบุรุษที่สาม ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเก้าลูการายงานการเดินทางของเปาโลไปฟรีเจีย กาลาเทีย มีเซีย บิทิเนีย และโตรอัส ตั้งแต่ข้อสิบลูกาเขียนในรูปแบบบุรุษที่หนึ่งพหูพจน์ พวกเราก็หาโอกาสที่จะไปยังแคว้นมาซิโดเนียทันที เพราะเชื่อแน่ว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้ไปประกาศข่าวดีแก่ชาวแคว้นนั้นด้วย ลูกาลงเรือไปกับเปาโล ด้วยทักษะการเล่าเรื่องของเขา ลูกาเชิญชวนคนอ่านให้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของคณะธรรมทูต นักบุญลูกาได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับตัวของเขาเองตั้งแต่ตอนต้นพระวรสารตามคำบอกเล่าของเขา ในอารัมภบทลูกาบอกกับผู้อ่านว่า เขาเขียนเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ดังที่ท่านได้รับจากผู้ที่เป็นพยานรู้เห็นในเหตุการณ์ ผู้ที่อยู่กับพระเยซูเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตเปิดเผยของพระองค์ ในบทนำนี้ลูกาบอกผู้อ่านว่าแม้เขาจะไม่ใช่พยานโดยตรง แต่ผู้นิพนธ์พระวรสารเป็นผู้ซึ่งอยู่ในชุมชนคริสตชนที่ถือกำเนิดขึ้น ขอบคุณผู้ได้รับฟังการเทศสอนของพระเยซูเจ้าและเป็นพยานรู้เห็นการถูกตรึงกางเขน และการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ ทั้งมัทธิว มาระโกและลูกา ต่างก็เล่าเรื่องการเรียกศิษย์สิบสองคน หลังจากได้รับการเทศสั่งสอนจากพระเยซูเจ้า พระองค์ได้ส่งศิษย์ออกไปทำพันธกิจประกาศข่าวดี มีแต่ลูกาเท่านั้นที่เล่าว่าต่อมาพระเยซูเจ้าทรงจัดตั้งกลุ่มศิษย์ที่ใหญ่ขึ้นคือเจ็ดสิบสองคน ดังเรื่องราวในพระวรสารวันนี้ตามคำบอกเล่าของลูกา มีธรรมทูตมากกว่าสิบสองคนในงานประกาศข่าวดีในช่วงแรกๆ ครั้นพระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงส่งศิษย์เจ็ดสิบสองคนไปล่วงหน้า เพื่อเตรียมทางรับเสด็จ เมื่อทรงพระดำเนินถึงเมืองต่างๆ ซึ่งลูกาก็จะมีประสบการณ์เช่นนี้ เมื่อเดินทางพร้อมกับเปาโล การส่งศิษย์เจ็ดสิบสองคนหรือเจ็ดสิบในบันทึกบางฉบับ เป็นรูปแบบพันธกิจของธรรมทูต ดังนั้นศิษย์ธรรมทูตของพระเยซูเจ้าจึงถูกส่งไปทำงานท่ามกลางคนทั้งหลายตามประเพณียิว นานาชาติที่ได้ยินการประกาศธรรมบัญญัติจากภูเขาซีนายนับได้เจ็ดสิบ ศิษย์ของพระเยซูเจ้าจึงถูกส่งออกไปสู่นานาชาติ ข้อความที่ถูกประกาศในพิธีกรรมวันนี้นำเสนอพันธกิจที่แสดงถึงพระอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าและการพิพากษาที่เริ่มขึ้นแล้วในโลก สำหรับลูกาแล้วการประกาศเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระอาณาจักรนั้นไม่สำคัญเท่ากับเรื่องพระอาณาจักรใกล้เข้ามาแล้ว ลูกาผู้นิพนธ์พระวรสารเขียนเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เมื่อนานาชาติได้เป็นพยานรู้เห็นถึงการกลับคืนพระชนมชีพแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ กล่าวคือทุกคนได้รับโอกาสที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า วิธีการลักษณะและมุมมองของงานธรรมทูต ที่ดำเนินการโดยศิษย์ทั้งเจ็ดสิบสองคนนั้น คล้ายคลึงกับงานของอัครสาวกสิบสองคน คำสอนที่สำคัญของพระเยซูเจ้าเกี่ยวกับงานธรรมทูตเช่น ข้าวที่จะเก็บเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด การอธิษฐานภาวนาเป็นจิตวิญญาณของพันธกิจ พระสันตะปาปาฟรังซิสได้เขียนจดหมายถึงพระคาร์ดินัลฟิโลนี ลงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คศ สองพันสิบเจ็ด มีใจความว่า พระเจ้าทรงเป็นเจ้านายแห่งการเก็บเกี่ยวผล ด้วยความคิดริเริ่มพระองค์ทรงเรียก และส่งคนงานออกไป เป็นการดีที่จะร่วมอธิษฐานภาวนากับพระเยซูเจ้าต่อพระบิดา ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงการมอบตนเองไว้ ในมือของผู้คนทั้งหลาย เราส่งท่านไปเหมือนแกะท่ามกลางฝูงสุนัขป่า ธรรมทูตทั้งหลายต้องไม่พึ่งพาอำนาจหรือความรุนแรงใดๆ แต่พวกเขาต้องมีความเชื่อความศรัทธาที่แก่กล้า และการอธิษฐานภาวนาจะช่วยให้พวกเขาสนิทสัมพันธ์กับความรักของพระเยซูเจ้า ผู้เป็นเจ้านายที่ส่งพวกเขาออกไป ความขัดสนในช่วงเริ่มต้นกลับกลายเป็นรากฐานและเครื่องหมายแห่งเสรีภาพ และการอุทิศตนเต็มรูปแบบให้กับหน้าที่ เป็นอิสระจากอุปสรรคขัดขวาง หรือความล่าช้าใดๆ เนื่องจากธรรมเนียมการต้อนรับแบบตะวันออกใช้เวลามาก เอลิชาสั่งเกหาซีว่าจงคาดสะเอวไปหยิบไม้เท้าของข้าพเจ้าแล้วรีบไป ถ้าท่านพบใครอย่าหยุดเพื่อทักทายเขา ถ้าใครทักทายท่านก็อย่าตอบเขา ตรงกันข้ามการทักทายที่แท้จริงนั้นไปถึงคนที่เป็นจุดมุ่งหมายของพันธกิจ การทักทายที่แท้จริงคือการทักทาย ที่นำความชื่นชมยินดีและความสุข คือสันติสุขที่มาจากความรอดพ้น ผู้ที่ถูกส่งไปเช่นเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า สร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่ต้อนรับเขา ทำให้สันติสุขของพระอาณาจักรเกิดขึ้น เขายอมรับสภาพและสถานการณ์ที่ผู้ต้อนรับจะต้อนรับเขา ดังนั้นธรรมทูตต้องเปิดตัวให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวาของพวกเขา ทั้งยอมรับความเสี่ยงทุกอย่าง ไม่ว่าจะได้รับการต้อนรับหรือปฏิเสธ ประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลว บ้านและเมืองเป็นสัญลักษณ์ถึงชีวิตส่วนตัวและสาธารณะ ธรรมทูตจะได้รับความเอื้ออาทรหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับผู้คนที่ได้รับสารของเรา อย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งพันธกิจของเราได้ เพราะเราธรรมทูตจำเป็นต้องเปิดเผยหนทางแห่งความรอดพ้น ทุกคนต้องได้รับรู้ถึงข่าวดีนี้ เข้าถึงหูเข้าถึงใจของทุกคน ไม่ว่าจะลงต้องลงทุนสักเท่าไหร่ก็ตาม ขอขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน